สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะ เหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรถที่นี่วันนี้วันพุธ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
กลางสัปดาห์
ครับ แต่ทั้งหมดนี้กรุงเทพล้วนๆ Facebook จสร้อยเขาเขารวมมาให้นะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นคนละสถานที่คนละเวลาแต่ ห้า คัน ห้า ครั้งฮะ เคราะห์ดีทั้ง ห้า คันทั้ง ห้า ครั้งไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตาย ไล่มาตั้งแต่เช้า เอาแต่เช้าเลยเหรอ ตั้งแต่เช้าเลย แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีบนทางด่วนบูรพาวิถี ถ้าเลยไปหน่อยเนี่ยคือไอ้จุดจุดจุดเนี้ยนะ เลยเซ็นทรัลบางนามาประมาณสัก สองร้อย เมตร บนทางด่วนเลยนี่ไฟไหม้วอดทั้งคัน คันแรก คันที่สองประมาณสักเกือบจะบ่ายละ เที่ยง ห้าสิบห้า นาที เลียบด่วนรามอินทราเป็นรถอเนกประอะไรนะฮะ รถ พูดรถแล้วก็นึกไม่ออกแล้ว
ทำไมอ่ะดูไม่ออกเลยอ่ะ
มันไหม้ยับไปหมดแล้วอะ มันไหม้ยับเยินยู่ยี่ไปหมดแล้วฮะเหตุการณ์นี้คือ
ลุกท่วมเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ แก้ร้อนใน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ก่อนเหตุการณ์แรกเนี่ยหนูน้อยคนหนึ่งเนี่ยวิ่งฝ่ากระจก กระจกใสๆพอฝ่าไปเนี่ยมันกลายเป็นคล้ายๆปากฉลาม
ครับ
บาดตามเนื้อตามตัวน้องครับ
โอ้โฮ
ไม่เห็นลูก ลูกไม่เห็น
โอ๊ย
โอ้ยลูก
ใช่ฮะ มันใสไง มันใสจนเด็กมองไม่เห็นชนดังตุบเพลงอ่ะ
โอ
ใช่ไหม
้ ย
เออ
เอาละเรียบร้อย
แล้ว
เหตุการณ์นี้
แล้วหนูยังวิ่งย้อนกลับเข้ามาทางเดิมอีกลูกเอ้ย
คือด้วยความเป็นเด็กนะหนึ่งด้วยความเป็นเด็กสองด้วยความตกใจ ด้วยความเป็นเด็กเพราะอะไรตกด้วยความเป็นเด็กคือไม่รู้หรอกกูอยากจะหาแม่กูก่อนอะเดิน
ครับ
เออ
ย้อนกลับมานะฮะแต่ไอตอนเดินย้อนกลับมาที่ผู้ใหญ่กรี๊ดต่อเนี่ยเพราะกลัวว่า